สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้อยู่ที่หน่วย การสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง ประโยชน์และโทษของการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์และโทษของการสื่อสาร โดยการใช้เครื่องมือในการสื่อสารกันเลยนะคะ เด็กๆ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ การสื่อสารทำให้เราสามารถได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว หรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และยังทำให้เราได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากสื่อต่างๆ ด้วยนะคะ เด็กๆ ข้อที่สองนะคะ สะดวกรวดเร็วต่อการติดต่อสื่อสารหากันได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานาน ที่สำคัญยังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้จากระยะไกลนะคะ โดยไม่ต้องเดินทางไปหากันด้วยตนเองอีกด้วยนะคะ และข้อที่สามนะคะ เด็กๆ สามารถสืบค้นข้อมูลหรือสอบถามผู้รู้ผ่านเครื่องมืออุปกรณ์ในการสื่อสารหรือผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโทษของการใช้เครื่องมือในการสื่อสารกันบ้างนะคะ เด็กๆ สื่อบางชนิดนะคะ อาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงจนเกินไปนะคะ เวลาเด็กๆรับชมนะคะ เด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองคอยแนะนำและคอยบอกนะคะ ว่าอันไหนเหมาะสม อันไหนไม่เหมาะสมนะคะ เด็กๆ การใช้สื่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์โทรทัศน์นะคะ สื่อเหล่านี้จะมีแสงที่เรามักเรียกง่ายๆว่าแสงสีฟ้านะคะ หากจ้องเป็นเวลานานๆนะคะ เด็กๆ จะทำให้ตาพร่ามัวและเสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆ เวลาที่เด็กๆใช้สื่ออุปกรณ์หรือเครื่องมือการสื่อสารต่างๆนะคะ ควรมีกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ไม่ติดมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้สายตาของเราเสื่อมสภาพแล้วนะคะ เด็กๆก็อาจจะพลาดการทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆได้นะคะ